สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel นะคะ วันนี้นะคะไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะทุกคนวันนี้จะพามาชมสวนค่ะช่วงปลายเดือนตุลานะคะ สิ้นเดือนตุลาเนี่ย สวนเช่ารายปีนะคะของที่ประเทศ switzerland เนี่ยจะมีเหลือผักอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ จริงๆมันก็คือผักกาดหินนั่นแหละ แต่ว่ามัน ใหญ่แล้ว มันเป็นของนี่คือสวนฝรั่งนะคะ เดี๋ยวพาดูต้นเล็กๆค่ะนี่ต้นเล็กๆ มันยังอยู่ได้นะคะเนี่ยทนอากาศอยู่เหมือนกันนะ กลางคืนบางคืนเนี่ยค่ะแค่8 องศาเอง เดี๋ยวพาไปชมค่ะว่ามีอะไรเหลือบ้างนะคะ ในปลายเดือนตุลานี้นะคะ สิ้นเดือนตุลา ดูนะคะในนี้ ต้นมะเขือม่วงค่ะมะเขือยาว ที่เหลืออยู่นะคะก็คือพริกหยวก ทนมากเลยค่ะ ทั้งพริกนะคะ แล้วก็พริกหยวก อันนี้พริกเนี่ยเผ็ดอยู่นะคะ ยังทนอยู่เลย นี่พริกสวยๆสีสวยมากเลย ดูสิ ยังเยอะอยู่เลย สวนผักก็ค่อยๆรื้อแล้วนะคะ เก็บเตรียมเนี่ย พรวนดินเตรียมไว้แล้ว สิ่งที่ปลูกได้ก็คือกระเทียม นี่กระเทียมทนหนาวได้นะคะ เราลงไว้ตั้งแต่เดือนตุลาเลย แล้วมันก็ขึ้นมาอย่างนี้ จะไปเก็บอีกทีหนึ่งก็คือปีหน้าเลยนะคะ ดูสิคะ <laughs> ยังเขียวเยอะอยู่เลย ผักกาดหินต้นใหญ่ อันนี้พามาเดินลัดสวนคนอื่นนะคะทุกคน ดูสิ ต้นอันนี้เนี่ย มันไม่มีผลแล้วว่าจะโชว์ซะหน่อย เขาเก็บไปหมดแล้ว มันเป็นเหมือนลูกหัวกระหล่ำเล็กๆอ่ะ พามาเลาะ เดินกลับไปสวนเพื่อนนะคะ นี่เลาะนี่ เลาะไปเรื่อยๆ ไอ้นี่ต้นอะไรนะ ต้นแอปเปิลหรือเปล่า จำไม่ได้น่ะ อันนี้พามาดูมะเขือม่วงเขาค่ะทุกคน ดูสิคะมะเขือม่วง ดู <laughs> ยังมีอยู่เลย ทนหนาวนะเนี่ย งี้เขาก็จะมีน้ำให้นะคะ น้ำรดผักนะคะ แต่ว่าเขาก็จะปิดก๊อกเนี่ยเร็วๆนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย น้ำมันก็จะกลายในท่อนะคะ มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งก็จะปิด สิ้นเดือนนี้แหละค่ะ วันสองวันนี้แหละ น่าจะปิดแล้ว ดูสิ่งที่เหลืออยู่ ปลายตุลา วันนี้นะคะเราก็มาดายหญ้าค่ะทุกคนมาดายหญ้าออกจากแปลงผักนะคะแล้วก็มารื้อไม้นะคะที่ว่าขั้นแปลงนะคะก็เพื่อนเขาก็จะจัดทำสวนใหม่นะคะทำให้มันสวยงามมากขึ้นนะคะปีต่อไปนะคะเราจะได้ดูแลง่ายขึ้นค่ะก็จะได้ไม่ต้องใช้เวลามากมายนะคะ ก็ผักที่เหลืออยู่นะคะก็ยังมีบางส่วนค่ะทุกคน เราก็เดินดูนะคะเราก็เก็บไปเรื่อยค่ะอย่างเหมือนกับว่าผักอะไรที่เหลืออยู่นะคะก็เก็บไปบ้างนะคะส่วนผักที่ ทนต่อสภาพอากาศนะคะเราก็ปลูกไว้ค่ะเหมือนกับกระเทียมกับหอมนะคะเราก็จะปลูกไว้นะคะสำหรับเก็บเกี่ยวในปีหน้านะคะในฤดูใบไม้ผลินะคะที่ใกล้จะถึงฤดูร้อนนะคะเราก็จะได้ผลผลิตตรงนั้นค่ะทุกคนเราก็เลยนะคะวันนี้นะคะอากาศยังดีอยู่ค่ะมีแดดเราก็เลยมาทำสวนไว้ค่ะทุกคน นี้ก็ จุดไฟผิง หนาวหนาวมาแล้วนะคะผิงไฟกันเอาฟืนมาเผาด้วยนะคะที่ว่ามันเป็น ตอไม้นะคะต้นไม้แห้งนะคะเหมือนต้นทานตะวันอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างต้นทานตะวันเงี้ยเราก็จะตัดไว้ แล้วก็พอมันแห้งเราก็เอามาเผานะคะ อันนี้ย่างค่ะทุกคนแต่ของกินที่ย่างนะคะอยู่ในท้องหมดแล้ว <laughs> ผักชีลาวยังเหลืออยู่เลยนะคะทุกคนเอาไปทำแกงอ่อมเนี่ยสลัดก็ยังเหลืออยู่ ยังพอหลงเหลืออยู่นะคะ นี่ผักกาดหินก็ยังกินได้อยู่ผักโขมนะคะผักโขมแดง โอเคค่ะคลิปนี้ขอปิดแค่นี้นะคะนี่นะคะดอกผักกาดหินเขาเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ